สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะมา บอกราคาวัสดุที่เราได้สร้างกันไปนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชื่อบ้านว่าบ้านศิริมงคลนะครับเป็นบ้านของพี่ตันนะครับเป็น FC ของเราเองซึ่งจะเป็นตัวอย่างในการสร้างบ้านหลังนี้นะครับก็คือ แกซื้อของเองนะครับแล้วก็จ้าง ช่างเป็นค่าแรงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีตั้งแต่การขุดหลุม เหล็กตอม่อการเทปูนฟุตติ้งนะครับแต่ยังไม่ถึงตอม่อนะครับแต่จะมีเหล็กเสาเนาะ จะมาบอกราคากันนะครับสำหรับ FC ที่สงสัยนะครับว่า ตั้งแต่ฟุตติ้งขึ้นมาถึงตอม่อเทฐานราก เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่และต้องใช้ ตังค์นะครับต้องใช้ตังค์พูดอย่างนี้เลยว่าต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะครับ ว่างบในประมาณในมือของเราเนี่ยมันจะพอไหมนะครับซึ่งก็ขอบคุณ FC ทางพี่ตันจริงๆนะครับที่ อุตส่าห์ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้แล้วพี่ตันก็มีการทำบัญชี นะครับรายรับรายจ่ายไม่ใช่ดิรายจ่ายอย่างเดียวครับสร้างบ้านไม่มีรายรับนะครับมีแต่จ่ายออกอย่างเดียวนะครับจ่ายจ่ายจ่ายแล้วก็จ่ายออกอย่างเดียวนะครับผม ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณแทน FC ทุกคนด้วยนะครับว่าพี่ตันแกก็ จะทำให้นะครับจะ จดบัญชีนะครับรายจ่ายทุกอย่างค่าน้ำมันนะครับแต่ผมจะมาบอกเฉพาะตัวที่สำคัญนะครับ ส่วนรายจ่ายจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ตันแกจะเป็นคนมาสรุปให้เองนะครับแต่ในคลิปนี้ ผมจะเป็นคนสรุปให้ก่อนนะครับ ว่าพี่ตันก็มีเปรยๆถามผมว่าตังที่มีอยู่เนี่ยมันจะพอไหม เพราะว่าผมก็เข้าใจแกนะครับว่าแกซื้อของไปล็อตแรกนะครับก็ เป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วบ้านที่แกกำลังสร้างอยู่ตอนนี้มันยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างก็มีการเกิดความกังวลใจนะครับซึ่ง รายรับรายจ่ายขอพูดเป็นรายรับรายจ่ายแล้วกัน <laughs> ติดปากแล้วรายจ่ายนะครับรายจ่ายที่แกซื้อของไปนะมันเยอะแล้วบ้านก็ยัง ไม่ขึ้นไปไม่ถึงไหนแกก็เป็นกังวลใจนะครับซึ่งบัญชีก็อยู่ในมือแกแกก็ เข้าใจครับแกก็ไม่ค่อยสบายใจว่ามันจะพอไหมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมา สรุปนะครับตั้งแต่ เริ่มมานะครับว่า เราใช้ตังไปเท่าไหร่แต่สำหรับ FC ท่านไหนนะครับ มีปากกานะครับ ปากกาหรือดินสอมีแล้วจดนะครับผมจะไม่รวมให้นะ ผมจะรวมให้เฉพาะ การพูดเป็นเสาแต่ละต้นแต่ละต้นอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดผมไม่รวมให้นะครับอยากรู้จริงๆก็หาปากกามา แล้วก็จดเอานะครับผมนะ มาดูที่ คอนกรีต footing นะครับคอนกรีตนะครับคอนกรีต footing นะครับ ขนาด footing นะครับ 1.2 เมตรคูณ 1.2 เมตรคูณ 25 เซนก็คือความหนา 25 เซนนะครับ ต่อ1 footing นะครับจะใช้ ปูนสำเร็จนะครับ 0.36 นะครับทั้งหมดมี 17 ต้นฟังดีๆนะครับทั้งหมดมี 17 ต้น ก็จะได้ 6 คิว.12 นะครับ ปูนสำเร็จนะครับคิวละ 1,800 บาทนะครับก็ 1,800 บาทคูณ 6.12 นะครับก็จะเป็นจำนวนเงิน 11,016 บาท อันนี้ FC ท่านไหนที่ฟังอยู่นะครับก็จดไว้นะครับว่าอันนี้คือค่าคอนกรีตของ footing นะครับเฉพาะค่าคอนกรีตสำเร็จนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ ขนาดของเหล็กตอม่อนะครับ เหล็กผมพูดผิดนะเนี่ย <laughs> เหล็ก footing <laughs> เหล็ก footing นะครับที่เราเทคอนกรีตไปเมื่อกี้นะครับ 1.2 คูณ 1.2 เนี่ยนะครับ1 footing นะครับใช้เหล็กข้ออ้อย 12 มิลลิเมตรนะครับจำนวน 2 เส้นนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อสำเร็จนะครับ อยู่ที่ 800 กว่าบาทนะครับอันนี้ไปซื้อที่ตามห้างหรือว่าตามที่เขาขายนะครับจะอยู่ที่ 800 กว่าบาท จำไม่ดีนะครับ800 กว่าบาทแต่ถ้าเรามาสานเองถักเองนะครับมันจะเหลือราคาเท่าไหร่ ใช้ไป1 footing นะครับ2เส้น เส้นละ255 บาทนะครับก็คูณ2เข้าไปก็จะเป็นจำนวนเงิน510 บาทนะครับก็ ลองคำนวณดูนะครับ800 กว่าบาทกับ510 บาทอันนี้เราก็จะประหยัดลงนะครับเราก็ได้เหล็กที่เราไปซื้อมานะครับเป็นเหล็กที่เต็มนะครับ12มิลลิเมตรเต็มแล้วก็เป็นเหล็กที่สวยจะไม่มีสนิมขึ้นเลยเป็นเหล็กใหม่นะครับ นะ17 ต้นก็คือ17 footing นะครับเหล็ก footing ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนเงินนะครับ 8,670 บาทนะครับจดไว้นะครับได้2อันแล้วนะ ถ้าใครอยากรู้ก็จดไว้นะโอเค ต่อไปนะครับสำหรับเหล็กเสานะครับเหล็กเสาที่เราเห็นนะครับแต่เรายังไม่ทันได้เทคอนกรีตนะครับเรายังไม่เทนะ ก็ตามคลิปนะเรายังไม่เท <laughs> ขนาดเสานะครับมีทั้งหมด17ต้นเนาะ1ต้นใช้ 2.6 เส้นนะครับ 2.6 เส้นนะครับ ก็มีทั้งหมด17ต้นก็เอา 2.6 คูณ 17 นะครับก็จะได้ เป็นจำนวน 44.2 เส้นนะครับ และถามว่าเส้นละเท่าไหร่นะครับก็เหมือนกับ ฟุตติ้งนะครับก็เหมือนกับราคาของฟุตติ้งนะครับ255 บาทนะครับก็ 44.2 คูณ 255 นะครับเป็นจำนวนเงิน 9,945 บาทนะครับ นี่เป็นเหล็กของเสานะครับเหล็กเสาต้นหนึ่งมันยาว 5.5 นะครับก็จะมี4เส้นเป็นเส้นแกนหลักแล้วก็มีเหล็กเสริมอีก2เส้นนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเสา1ต้นใช้เหล็กประมาณ 2.6 เส้นเฮ้ย 2.6 เส้นใช่ครับจะไม่เต็ม3เนาะ จดทันนะครับไม่เร็วเกินไปนะผมอาจจะพูดซ้ำๆนะครับผมยังตื่นเต้นในกล้องอยู่นะครับโอเคเหล็กปอกนะครับ เหล็กปอกใช้ตรงไหนใช้ตรงเสานะครับ ระยะห่างของเสานะครับ 5.5 นะครับ ระยะปอกเสา 15 เซนติเมตรเนาะ เสาหนึ่งต้นใช้ 37 ปอกนะครับ37 ปอกนะครับ37 ปอกแล้วมันมีทั้งหมด 17 ต้นนะครับเท่าๆกันนะครับ17 ต้นสูงเท่ากันเลยบ้านของพี่ตันนะ629 ปอกก็คือ37คูณ17นะครับเป็น629 ปอก ปอกละ 5 บาทนะครับผมตีเป็นปอกละ 5 บาทนะครับจะได้ตัวเลขกลมๆนะมัน4 จุด เท่าไหร่ 4.7 นี่แหละแต่ผมปัดให้มันเป็นจำนวนเต็มซะนะครับก็เป็นปอกละ 5 บาทคือเอา629 ปอกคูณ 5 นะครับปอกละ 5 ก็เป็น 3,145 บาท อันนี้เหล็กปอกนะครับก็ FC จดไว้นะครับผม สำหรับอิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกที่เราเอามาก่อโดยรอบนะครับโดยรอบของฟุตติ้งนะครับ1เมตร20คูณ1เมตร20สูง25เซนนะครับ อิฐบล็อก1ก้อนนะครับจะสูง19นะครับความยาว39นะครับตามมาตรฐานนะ แล้วก็ความกว้างจะเป็น7เซนแต่ทุกวันนี้หา ค่อนข้างยากนะครับส่วนมากจะเป็น6เซนครึ่งนะครับ ถามว่า6เซนครึ่งเป็นอะไรไหม มันอยู่ที่การใช้งานนะครับถ้าการใช้งานที่จะก่อผนังนะครับเราก็จะก่อผนังที่ หนาขึ้นนะครับแต่ถ้าเราใช้7เซนเนี่ย ตามมาตรฐานเนี่ยเราก็จะใช้ปูนในการก่อเนี่ย น้อยลงนะครับผม เดี๋ยวมาดู เราใช้ไปกี่ก้อนลืมแล้วเดี๋ยวนะ อิฐบล็อก350ก้อนก้อนละ6บาทนะครับเป็น 2,100 บาทนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้อิฐบล็อกนะครับ ก็คือเราได้ขุดตอม่อลงไปแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราจะไปเช่าไม้แบบซึ่งถ้าเช่าไม้แบบจะถูกกว่านะครับ 2,100 แต่ การแกะ มันก็จะยากเพราะว่าเราไม่ได้เผื่อไว้นะครับเราไม่ได้ขุดหลุมกว้างก็เลยต้องใช้เป็นอิฐบล็อกนะครับถามว่าอิฐบล็อกดีไงก็ฝังมันทั้งเป็นเลยครับ เราเทเสร็จแล้วก็ฝังมันเลยนะครับ ราคานะครับอิฐบล็อกก้อนละ6 บาท350ก้อน 2,100 บาทนะครับโอเค งานเทดินนะครับงานเทดินของฟุตติ้งนะครับอันนี้ก็ 1.5 คิวนะครับสำหรับ คอนกรีตนะครับคอนกรีตของเทดินนะครับใช้คอนกรีตอะไรก็ได้นะครับขอแค่มันเป็นคอนกรีตนะครับ เพราะว่าอะไรคอนกรีต มีประโยชน์ก็คือให้เราทำงานง่ายนะครับพื้นที่สะอาดนะครับให้มีการปรับระดับนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 1.5 คิว อันนี้พี่ตาลบอกผมว่าน่าจะเป็น 1,600 บาทต่อคิวนะครับเอา strength ที่ไม่ได้ใช่240นะครับก็ลดลงมานะครับอันนี้เนาะ สำหรับ ค่าขุดนะครับค่าขุดอันนี้พี่ตันได้เคยบอกไปแล้วนะครับค่าขุดตอม่อนะครับ ต่อหลุมนะครับต่อหลุม300 บาทนะครับ17 ต้นแล้วก็บวกทั้งบ่อเกิด2บ่อนะครับเป็นจำนวนเงิน 5,400 บาทนะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวล มีราคาประมาณแค่นี้นะครับก็สำหรับ FC ท่านไหนที่อยากรู้ว่าหมดไปเท่าไหร่แล้วมาถึงตอนที่เทฟุตติ้งนะครับรวมทั้งเหล็กด้วยเหล็กปอกนะครับงานขุด คอนกรีตหมดไปกี่คิวนะครับอันนี้เราก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็ FC ทุกคนก็ลองบวกลบคูณหารดูนะครับว่าหมดไปเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่บอกนะครับทุกคนน่าจะ เอาไปบวกกันเองนะครับอันนี้ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอให้กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พวกเรานะครับผมทั้ง FC พี่ตันแล้วก็ทั้งผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจนะครับว่าการสร้างบ้านเราซื้อของเองเนี่ยมันมีเสน่ห์แบบไหนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยว ทางพี่ตันต่อไปนะครับจะสลับกันนะครับมาสรุปราคาให้นะครับทั้งผมแล้วก็พี่ตันนะครับสำหรับพี่ตันก็จะมีเรียกว่าอะไรคลิปที่จะ มาพูดคุยกับพวกเรานะครับว่าในการสร้างบ้าน หลังนี้ของแกนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับมันเกิดปัญหาอะไรบ้างการแก้ไขยังไงนะครับอันนี้ทางพี่ตันจะมาพูดให้พวกเราฟังนะครับแกว่าแกเป็นคนขี้อายแต่ตอนนี้นะครับ ผมบอกว่าอายไม่ได้แล้วครับก็ถ้าอยากให้ FC รู้นะครับก็บอกให้ FC ได้รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหม ดำเนินการสะดวกไหมนะครับไปซื้อของยังไงซื้อที่ไหนนะครับเดี๋ยวแกจะบอกให้หมดนะครับเท่าที่แกจะบอกได้นะครับนะ เพราะว่ารายการซื้อของของพี่ตันนะครับยังมีอีกเยอะนะครับเพิ่งซื้อไปยังไม่ถึง 20% นะครับก็มีเหล็กที่ซื้อมาไว้แล้วนะครับแก ก็ได้ไปซื้อมาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนึงก็ช่วงเหล็กแพง นะครับ ถ้าอย่างไม่พอนะครับอย่างไม่พอจริงๆนะก็คือจะเหลือน้อยนะครับแล้วก็วิ่งไปซื้อได้นะครับผม สำหรับใครที่ดู คลิปของเราถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ เพียงแค่พิมพ์คำว่า FC พวกเราก็ดีใจแล้วนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ <laughs> ฝากดูให้จบนะครับส่วนคำถามนะครับคำถามที่หลายคน ดูคลิปไม่จบ แล้วก็ไปถามเลยนะครับซึ่งผมก็ได้บอกไว้ในคลิปแล้วอันนี้ผมก็ขอสงวนที่จะไม่ตอบนะครับสำหรับใครที่เป็น FC เราจริงๆก็คือดูคลิปจนจบ คำถามจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับที่มาถามเราจะเป็นการเรียกว่า มี step อีก step หนึ่งนะครับที่เราไม่ได้บอกในคลิปไปจริงๆแล้ว พอดี FC เขาคิดได้ก็คือทักทายมาหาเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม